ห่าลางเทื่อก็คิดอยากสมน้ำหน้าเจ้าของอยู่ดอก อยู่บ่อยู่ก็มักเฮ็ดให้เจ้าของเมื่อย เมื่อยนำอยากมีบ้าน เมื่อยนำอยากมีรถ เมื่อยนำหาแนวใส่ปากใส่ท้อง เมื่อยนำหาเงินใช้หนี้ คันมื้อใดคิดว่าสิเซาเมื่อยก็ย้านเจ้าของอดตาย คันตายไปแล้วก็ย้านผีหลอก ตั้งแต่กี้แต่ก่อนก็คือจั่งบ่เมื่อยปานนี้บุ หาเงินจนว่าสิเฒ่าถิ่มพอแรงแล้วก็บ่รวยจักเที่ยอยู่นี่ จักว่ากรรมว่าเวรแม่มันแนวใดดอก โรคแมงอันนี้ก็จักแม่นมันร้ายแรงอีหลีเนาะ โรคทรัพย์จาง บ่อยากเป็นปานใดก็คุมให้กันเป็นอยู่นี่ อันผู้รวยว่าซั้นก็รวยเป็นตางึด อันผู้ทุกข์ว่าซั้นก็ทุกข์จนว่าขี้สิบ่มีเหี่ยออกจากดาก โอ้ เว้ามาแล้วก็เหลือใจ สมัยเป็นเด็กน้อยข้อยคือบ่เมื่อยจั่งซี้บุ คือม่วนตายมันแท้บุ อยากเซาเดะ อยากเซาเมื่อย คันเซาเมื่อยมื้อใดก็ปัญหาใหญ่เกิดทันที เว้ามาแล้วก็เป็นจั่งใดบุ อุกอั่งคักนี่ แม่นบ่คัน น้อ
ก้อยขมก้อยขม
เอาท่านทำไมท่านถึงไม่เปิดไอ้นี่ครับ เปิดแอร์มาใส่ตัวท่านครับ โอ้ยหอม
ชิมดูคนอ่ะ
หอมข้าวคั่วเว้ย
ชิมนะ คำก่อนนะ
นี่ นี่ ทีนี้หาอะไรไง หน้าจออยู่ก่อน
เปิดแน่นนะเปิดแน่นดู
อืม
นัวไปเลย เออ บอกสองตัวข้างหลัง
มันสีอาบ อันนี้สีแจ็ค เดี๋ยว
โอ้